ท่านครับท่านกลับมาทำไมผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับปราสาทท่านแล้วผมก็ไม่ได้ยิงระเบิดบ้านด้านบ้านท่านด้วยนะครับผม สิ่งที่มึงพูดมามันความจริงหรือเปล่าไอ้ตัวมันมีตัวประหลาดตัวนึงเนี่ยไอ้ยิงบ้านกูไม่พักเลยยิงแม่งทุกวันมึงไม่รู้เหรอว่ามึงใครอะฮะไอ้สติฟันเฟื่องเนี่ยแป๊บแป๊บเมื่อกี้ท่านบอกว่ามีคนยิงบ้านแล้วก็แปลว่ามึงเหรอมึงใช่ไหมไอ้สัตว์นี่มึงแย่ไอ้เหี้ยมึงจะยิงทางบ้านเขาทำไมมึงทำทำไมวะไอ้เหี้ย ก็เขาชอบระเบิดกาบาน่ายิงที่ทุ่งนามันดูว่าฟินๆแต่ถ้ายิงที่ปราสาทเขาชอบมากเลยอ่ะมันลูกใหญ่ด้วยนะก็แปลว่าถ้าเมียวมินมันหมดแรงมันต้องมีคนพาไปอย่าบอกว่ามึงใช่ไหมอาควาไอ้สัตว์ มึงอีกแล้วเหรอมึงมามันทำไม ฉันทนไม่ไหวแล้วไอ้พวกสิ่งที่ชอบมายิงบ้านกูเนี่ยแกไม่คิดว่าจะมาแกมาแก้คำสาปให้เพื่อนแกเหรออะก็เขาก็สบายดีเขายังไม่ตายด้วยแหละนี่คำสาปความตายเลยนะแกไม่เป็นยังไงฮะฮะแค่แค่ไว้คำสาปง่ายๆเขาก็ล้างได้แล้วแหละ แค่ตัวกระจอกกระจอกรับนี่ไปเธอนันเดนอ้า โอ้ยร้อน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 โอ้ยแสบตาแสบตาโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่โอ้ยเจ็บเจ็บอ้า นี่มันขนาดนี้แล้วมันยังไม่ตายได้ไงแค่ turn undead เนี่ยนะแกอย่ามาปีนประมาทของข้านั่นนะ รับนี่ไปกองทัพ undead เออฉันจะให้พวกแกตายด้วยกำมือ ไม่ไม่ไม่เอาความมันอาจจะตอแหลก็ได้มึงลองใช้ undead อีกรอบดิการที่ข้าจะไปอัศวินนี่มันต้องทำตัวยังไงนะแบบแบบนี้ปะแอคหน่อยนิดนึงข้าไม่ได้กลัวนะแต่มันต้องทำตัวอย่างนี้ไงแอคแอคหน่อยอย่างนี้ฉันชอบดีมาเลยรับนี่ไป turn undead เกิดเป็นวงเวทขนาดใหญ่ของอัศวินอ้ากูเจ็บอ่ะร้อนโอ้ยร้อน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 กินมากินมาโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยแสบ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 โอ้ยโอ้ย undead มันเหี้ยมันแรงจังโว้ยคาสมะมันโดน undead มาขนาดยังไม่ตายได้ไงฮะฉันจะทนไม่ไหวเลยแค่ undead ง่ายๆจะมาทำให้ตัวฉันเจ็บไปเลย undead ฉันเลือกนายฝากจัดการที่เหลือด้วยไอตัวประกอบ ฉันนี่แหละชอบการหวาดกลัวของพวกมนุษย์ที่สุดเลยเออชีพชีพหายแล้วเขาอ่าเขาสมะกูไปก่อนแล้วกูไม่อยู่แล้วเนี่ยมันมาเต็มเลยโอ้ยช่วยกูด้วยทำไมต้องเป็นกูที่กูเป็นเทพอควาเลยเลยเอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างงี้ท่านคาสมะช่วยกูด้วยไปไปไปบอกว่ามึงอย่าล่อมาทางนี้เลยเอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กูไอ้กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อความึงเป็นเหี้ยอะไรล่อมาหากูตลอดแป๊บนึงนะกูนึกแผนนึกแผนอ่านึกแผนอ๋อเอากูนึกออกแล้วล่อไปหามันเลยล่อไปหามันไปเลยหลังจากนั้นพวกคาสมะก็ล่อไปหาดูแลหานเรียบร้อยคาราคาสมะขอมังงี้ก็รับนี่ไปซะเอเอพอชั่นตูมเกิดเป็นโก้ขาดเรียบร้อยฮะพวกผีดิบตายเรียบร้อย แต่เขายังไม่ตายเย่เย่เยี่ยมมากเลยคาสมะเยี่ยมมากเลยอควาโอ้โหสุดยอดเลยโอ้ย ใครบอกว่ากูตายวะไอ้พวกกระจอกเสยถ้วยเว้ยบ้าน่ะโดนเวทของไม่วิ่งขนาดนั้นยังไม่ตายได้ไงแต่เวลาปิดฉากของข้าสินะมาเลยก็แค่ดูแลฮะกระจอกกระจอกพวกเราอย่าไปกลัวมันจัดการเลยไปไปไปอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันทุกคนถอยออกมาระวังด้วยเรียบร้อยฮะตัวกิกกี้ตัวละห้าบาทจัดการเรียบร้อยฮะเรียบร้อยไม่ต้องกลัวเขายังมีเคียวยะอยู่นะผู้อัศวินในตำนานน่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่แล้วชิบหายของจริงแล้วไอ้เคียวยะนี่มันใช่อัศวินที่กูเอาดาบมันไปขายวะวะชิบหายของจริงแน่ไอ้เหี้ยคราวนี้แล้วป่านี้มันได้ดาบคืนยังวะไอ้เหี้ยแกยังไม่เข้ามาเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาพวกแกเองถ้าอัศวินของเขาอ่ะชอบมันทะลุนทลาของเขาเนี่ยแทงเขาเข้ามาเลยแทงเข้าไปเขาชอบมากเลยขอลุยยำมากมากกว่านี้เหี้ยอะไรเดี๋ยวนักเน็ตกูว่ามึงเริ่มสติเลอะเลยแล้วเพื่อน เข้ามาเลยอัศวินต่อต่อย นี่แกกล้าดูมีของฉันเหรอฮะก็เขาคิดว่าเธอต้องแทงชุดเกราะเขาแตกให้เสื้อเกราะเขาขาดให้เธอเห็นชุดลามกของเขาใช่ไหมล่ะกูไม่ทำเฟ้ยเฮียเออคือว่านักเน็ตมึงยิ่งลามกขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนได้เวลาปิดฉากแล้วสินะ ตายไปซะเถอะไม่นะดาสเนตก็แค่ชุดเกราะแตกสลายนิดหน่อยอ่ะเธออยากให้เขาแก้ผ้าเหรอชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมอาอาสวิตต่อยแน่จริงก็แทงเข้ามาอีกแทงเข้ามาเลยใช่ไหมคาสมาคาสมาก็ชอบเรือเราไม่ใช่อาสวินก็เหมือนกันไม่ใช่เว้ยกูไม่ทำหรอกเว้ยกูไม่ทำหรอกเฟ้ยไอ้เหี้ยคาสมาก็บอกว่าไม่เป็นไรดาเนตถือว่าถูกเวลาได้ดีมากลำนี่เป็นนะเคียดวอเตอร์นี่เธอชอบเขาให้เขาเปียกเหรอคาสมะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาแค่ยิงผิดเองดาเนตใจเย็นก่อนแต่ถือว่าถ่วงเวลาคาสมะรับนี่ไปนะ ไอซ์เอส แค่นี้แกก็ขยับขาไม่ได้สินะเอสวิตเตอร์ต่อยรับนี่ไปซะสตีลบ้าน่ะทำไมฉันขโมยของจากมันมันไม่ได้อะแต่เวลาของฉันนะไอ้พวกกระจอกฮ่าฮ่าฉันเนี่ยจะฆ่าพวกแกให้หมดเองมาเลย ศึกของเรายังไม่จบนะอัศวินดาร์กเนตระวังอ้าเสียวและเจ็บมากเลยอ่ะชิบหายแล้วนึกแผนดาร์กเนตก็โดนไฟไปที่เรียบร้อยแล้วนึกแผนเร็วสิคาซึมะนึกแผนได้เร็วกว่านี้อย่าบอกว่าอ๋อมันคือน้ำนั่นเองเร็วทุกคนยิงไปเลย Create Water เชี่ยเชี่ยเชี่ยน้ำน้ำน้ำไม่เหี้ยสาเลยมึงทำอะไรลงไปเนี่ยทุกคนยิงแล้ว Create Water เอาไปเลยดูแลฮาน Create Water เฮ้ยพวกมึงอะเอ้ยหยุดก่อนเฮ้ยกูกูไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำโอ้ยเหี้ยหลบไปหลบอีกโอ้ยหยุดกินก่อนคาสมาเล่นกันอะไรกันเหรอเล่นสงกรานต์เหรอสงกรานต์พอมึงดิมึงดูมันมันจุดอ่อนมันคือน้ำเว้ยจงเกิดมาน้ำแห่งสายลมของเทพธิดาชิบหายของจริงเลยกูต้องรีบวิ่งหนีแล้วสินะไปเร็วเยี่ยมแม่งชิบหายเลยต้องวิ่งจริงเลยนะเฮ้ยใครมาจับขากูปล่อยได้เหี้ยตัวตลกเอ้ยปล่อยกูเธอที่หนีเขาไม่ได้หรอดูแลวเขาชอบการกระแทกอ่ะรับไปซะน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์กูกูรอดแล้วกูรอดแล้วชิบหายแล้ ว แม่งเอ้ยมีน้ำอีกแล้วหลังจากนั้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของอควาแม่งก็ไปซัดต้นกำแพง เรียบร้อย ติดหนี้ โอ้ยน้ำมึงแรงไปไหนโอ้ยเฮียควาได้เวลาของฉันเลยสิดาไอ้พวกกระจอกรับนี่ไปซะ steal กูขโมยอะไรมาวะฮี หัวมึงเหรองั้นกูขอแล้วกันนะหัวสุดรักของมึงอะทุกคนทุกคนเรามาเล่นกันเนี่ยฟุตบอลฟุตบอลกฎก็คือการเตะนะห้ามใช้มือนะโอเคเปล่าอ๋อก็แค่การดอกอันนี้รับไปนะเพื่อนโอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บปล่อยกูปล่อยกูโอ้ยโอ้ยพี่ฟังโอ้ยมึงเตะไปไหนโอ้ยกูเจ็บโอ้ยเตะไปซ้ายซ้ายโอ้ยกูเจ็บเนี่ยโอ้ยพอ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 กูไม่ไหวโอ้ยคาสมะเราว่าเราปิดฉากเถอะไอ้นี่น่าจะกระจอกกระจอกแล้วโอเคจัดการเลยเอาคว้ารับนี่ไปเถอะ turn undead บ้าน่ะนี่ฉันต้องมาแพ้อะไรแบบนี้นะอ่ะเรียบร้อยจบอย่างสมบูรณ์คือท่านคาสมะคะคือเงินรางวัลที่คุณได้คือสามร้อยสี่สิบล้านนะคะ ฮะอะไรนะสามร้อยสี่สิบล้านเลยเหรอเร็วพวกเราประชุมเลยเฮียถ้าเราจะเอาตังค์ส่วนนั้นไปอัพชุดเกราะเพราะชุดเกราะเราก็แตกนะแล้วว่าไงมินก็เดี๋ยวตังค์มากินข้าวนั่นแหละก็คือว่าไอ้ที่คุณอาควาเนี่ยใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันพัดกำแพงเราพังก็คือติดหนี้คือต้องค่าซ่อมเนี่ยสามร้อยสี่สิบล้านนะคะ ฮะติดหนี้สามร้อยสี่สิบล้านพวกเราประชุมต่อกูว่ากูกลับไปฉาบปูนจ่ายหนี้สี่สิบล้านผมไปหลักมึงมานี่เลยจะไปไหนสัตว์มึงใช่ไหมเราว่าเรากลับไปทำ quest ต่อเลยคาซึมะไม่ต้องห่วงหรอกใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกูใช้เวทโหมละการเนี่ยใช่ใช่เวทเครียดกูฟังไม่รู้เรื่องนั่นแหละเออช่างมาเถอะใช่ใช่เดี๋ยวค่อยค่อยจ่ายหนี้ทีเดียวก็ได้ไม่เป็นไรหรอกคาซึมะคุง ช่างพ่อกูสิเหี้ยติดหนี้สามร้อยสี่สิบล้านเพิ่มหนี้มาสี่สิบล้านคุยน้อยก็ติดหนี้กลับไปฉาบปูนเหมือนเดิมกูใครชอบคลิปของคาซึมะโคโนะสึบะก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับก็ช่องนักสปอยจะมาสปอยนะครับขอคู่ติดตามถึงหนึ่งพันแล้วก็กดไลค์เยอะๆนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ